แพลตฟอร์มจัดการร้าน
เกมเรียงคำให้ถูกต้องกับระบบ MultiOne ระหว่างพนักงานประจำ vs น้องฝึกงาน V.2 เริ่ม
ระบบจัดการร้านค้า
ถูกต้อง
สรุปยอดขาย
ถูกต้อง
ร้านฝากขาย
ถูกต้อง
ขยายช่องทางการขาย
ร้านค้า
ร้านมัลติแบรนด์
ถูกต้อง
สินค้าการคลัง
จัดการคลังสินค้า ถูกปะ
ถูกต้อง
ใครเคย
อ้าวสร้างร้านเอ้ย
สร้างสินค้ารายแบรนด์
ถูกต้อง
อีคอมเมิร์ซ
ถูกต้อง
แพลตฟอร์มจัดการร้าน
ถูกต้อง
อะไรอะระบบสแกน
อะไรบาร์โค้ดระบบสแกนบาร์โค้ด
เก็บมา
ถูกต้อง หมดแล้วครับ
บ๊ายบาย